รถตู้เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า อยากได้มาทันที ติดแน่นอน สวัสดีค่ะทุกคนค่ะอยู่กับจีน่าที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ เรื่องงามยามต้องดีค่ะรถตู้ดีเข้าใหม่บ่อยมาค่ะเดี๋ยวจีน่าพาดูสำหรับใครที่อยากได้ไปช่วยหน่วยงาน หรือว่าใครที่อยากได้ไปใช้งานในครอบครัวหาเลี้ยงนู่นนี่นั่นนะคะ จัดไปได้ทันทีค่ะ วันนี้จีน่ามีสีขาวลงใหม่หนึ่งลำนะคะ มาเดี๋ยวไปดูกันลำนี้เป็นสีขาวซึ่งถามว่าสวยไหมจีน่าว่าประทับใจอยู่นะ ประทับจิตมากๆ ซึ่งน้องคันนี้นะคะ เป็นสีเดิมทั้งลำไม่ชนพลิกคว่ำจมน้ำทำสี รถโมเดลปี สองพันสิบเก้า บอกเลยว่าสวยแน่นอน เดี๋ยวไปประเดิมกันที่ข้างในเลยดีไหม เพราะว่ารถตู้คันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวรุ่นไฮรูฟเนาะนี่สูงมาก ใครต้องการลูกทรงองค์เอวแบบนี้นะคะ ทุกท่านจะชอบใจในน้องคันนี้แน่นอน เอาละค่ะสำหรับข้างในห้องโดยสารจีน่าว่า ว้าว สวยมากทุกคน อย่างแรกเลยเนี่ยที่เตะตาจีน่าคือเขาเป็นเบาะหนังเลยนะ เบาะหนังสีดำสนิทเลย ซึ่งถามว่าเท่ไหมโคตรเท่เลย ให้ความเท่ เบาะหลังจะมีทั้งหมด สี่ ตอนนะคะ แล้วข้างในค่อนข้างสวยงาม แล้วก็พื้นที่การนั่งเยอะมากๆด้วยนะคะ เดี๋ยวจีน่าพาดู โอ้ข้างหลังในตรงนี้เนี่ยเขามีราวจับด้วยนะ เผื่อเราแบบยืนขึ้นไปอย่างนี้ไหมอันนี้ดีเลย แต่ในส่วนของข้างหน้าเองเนี่ยจีน่าพามาดูตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้จะเป็น lounge bar นะคะ ถ้าเป็นตัวก่อนหน้านี้เนี่ย lounge bar หรือว่าบาร์เนี่ยเขาจะอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะ แต่ตรงนี้เนี่ยเขาพัฒนาแล้วเขาอยู่ข้างบนนี่ วางแก้วน้ำ แก้วน้ำเนี่ยวางไว้ได้ถึง สิบ ช่องเลยนะ นี่ยังไม่รวมกับช่องข้างๆอีกนะคะ แล้วก็ช่องเก็บของกระจุกกระจิกนะคะ เอาไว้เปิดเอาไว้ใส่ของนู่นนี่นั่นจีน่าว่าสะดวกมากๆ และนอกจากนี้นะคะ การวางเอกสารก็ง่ายเช่นเดียวกันนะคะ อยู่ข้างล่างนี้นั่นเอง แต่สิ่งที่เด็ดไปกว่านั่นคือในเรื่องของ Air Microbus ค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะก็จะเห็นอยู่แล้วนะ มีบายมี Air Microbus ห้าอยู่บริเวณนี้ และแน่นอนค่ะว่าคันนี้เนี่ยได้หน้าจอ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูขนาดหน้าจอกันดีกว่าค่ะทุกคน นี่ หน้าจอถามว่าใหญ่ไหม เอาจริงใหญ่นะ เทียบกันไหม ลองดู ใหญ่กว่าหน้าจีน่าไหม โอ้โห บอกเลยว่าหน้าจอกว้างมากจริงๆนะคะ ก็สามารถควบคุมได้เลย แล้วนอกจากนี้เนี่ยติดตั้งฟิล์มใหม่มาให้แล้ว เพื่อกันความร้อนจากแสง ยู วี ในประเทศไทย และมีผ้าม่านบังแดดให้อีกด้วยค่ะ แต่ว่านะ เรื่องของเรื่องราวของผู้โดยสารเนี่ย ก็คงจะอยู่ในส่วนนี้ใช่ไหมคะ แล้วคนที่นั่งข้างหน้าล่ะคะเป็นยังไง ปี สองพันสิบเก้า เนี่ยบอกเลยว่ามีเด็ดยิ่งกว่าเด็ดอีกค่ะ ใครที่ถูกใจนะคะ งบดีแน่นอนมาเลยเกียร์ออโต้ด้วย อย่างที่ว่าไปค่ะ ตรงนี้ เอาละค่ะ พอขึ้นก็ง่ายสะดวกเนาะ จับโหนฟึบ อย่างนี้เลยค่ะ นี่สะดวกมาก อ่ะเดี๋ยวจีน่าลองมาเปิดให้ดูก่อน ซึ่งพละกำลังคันนี้นะคะ จะเป็นรถยนต์ที่เป็นเกียร์ออโต้นะ เอาใจใครที่อยากขับง่ายๆนะคะ ก็สะดวกสะดวก มีออโต้ มีโหมดการลื่นการไถลนะคะ และอื่นๆอีก อ่ะเดี๋ยวจีน่าดูให้ สำหรับตรงนี้นะคะ ขวามือนะคะ กระจกพับปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็คันนี้นะมีการล็อกด้วยนะคะ การเด็กเล่นนะคะ ตรงนี้ก็สามารถกดไว้ได้เลยอย่างนี้ แล้วนอกจากนี้ในส่วนของแอร์แล้วก็ส่วนของห้องโดยสารต่างๆ เนี่ยเขามีไฟด้วยนะ รู้สึกว่าจะเปิดไฟได้นะ ตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะจิ้มเรื่องโหมดตรงนี้ได้เลย แล้วแผงแอร์ต่างหากด้วยเอาละค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาเจอกันที่ book service แล้วนอกจากนั้นขอโทษทีนะ เรื่องของลิ้นชักนี่บอกเลยว่ากว้างมาก กว้างสะบัด กว้างเวอร์ เนี่ย กว้างจริง แล้วดูนะคะ ตัวนี้ book service อย่างแจ่มสุดยอดมากนะคะ ตรงนี้ยังไงก็ใครถูกใจเนี่ย สามารถเข้ามาทดลองขับได้นะจีน่าว่าถูกใจมาก ๆ เลยนะคันนี้โอเคเลย อุ้ยตรงนี้มีช่องลับค่ะทุกคน เมื่อกี้สงสัยก็เลยลองแกะออกมามือบอนไง เนี่ยเขามีช่องวางแก้วน้ำด้วย ซึ่งเราไม่ค่อยเห็นกันนะคะ ตรงนี้มีช่องวางแก้วน้ำด้วยหูรถปี สิบเก้าอ่ะเนาะเขามีลูกเล่นออกมาอีกเพียบเลย สามารถต่อ ยู เอส บี ได้ด้วยเล่น ซี ดี ได้ด้วยนะคะ ประทับจิตค่ะ ใครที่อยากเป็นเจ้าของน้องคันนี้นะคะ ก็จัดได้เลยจีน่าให้ทันที น้องอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาททันทีค่ะสำหรับลำนี้เนี่ยถูกใจก็จัดได้เลย คุณพี่จะประทับจิตกับน้องคันนี้มากๆ เพราะว่าเห็นอย่างนี้นะคะ ไปได้หลายคนแล้วก็นั่งกว้างมากๆ ต้องรีบเลยล่ะค่ะ รถปีใหม่ขนาดนี้เราเป็นของคุณแล้วค่ะ